CryptoOta ก็จะพามาเจาะลึกเรื่องพลังงานในการวางระเบิด นะของ BombCrypto นะฮะเนี่ยนะครับ เว็บไซต์ใหม่นะสวยทีเดียวเลยนะครับ ก็ นะหลายๆคนก็จะสงสัยนะว่าเอ๊ะ นะฮะว่าพลังงานเนี่ยมันคิดยังไงนะฮะมาดูกันเลยนะครับก่อนอื่นนะต้องรู้จักก่อน ฮีโร่แต่ละตัวจะมี stat นะครับ stamina ไม่เหมือนกันซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะฮะพลังงานนะครับก็คือเอา stamina ตรงนี้ นะครับคูณด้วย50นะแต่ปัจจุบันเนี่ยแต่ละตัวก็จะบอกแล้วนะครับว่าแต่ละตัวมี Energy หรือพลังงานเท่าไหร่ อย่างเช่นตัวนี้ของผมนะครับมี300นั่นเองหมายความว่า วางระเบิดได้300ลูกนะครับนั่นเองนะ ตัวนี้100ก็วางระเบิดได้100ลูกนะครับถ้าเต็มนะครับ อย่างตัวนี้ก็คือมีระเบิดไปแล้ว9ลูกนั่นเอง นะนี่คือพลังงานครับอ้างอิงจาก stamina คูณ50นั่นเองนะ stamina 1ก็ พลังงานสูงสุด50วางได้50ลูกนะครับ นะแต่ละลูกก็มี power ของมันตามนี้นะฮะ โอเคทีนี้ต่อไป การฟื้นพลังงานนะครับ นะถ้า เพื่อนๆไม่มีบ้านนะ no house นะไม่มีบ้านเนี่ยการชาร์จตอนพักนะครับ ตอนที่มันหลับอยู่นะฮะ มันก็จะฟื้นพลัง นะครับ 0.5 ต่อนาทีหรือว่าพูดง่ายๆว่า2นาทีจะได้มา1พลังงานก็คือว่า2นาทีจะได้ วางระเบิดได้1ลูกนั่นเองนะฮะจะได้ระเบิด1ลูกนั่นเองแต่ถ้ามีบ้านนะครับถ้าบ้านหลังเล็กซึ่งตอนนี้หมดแล้วนะครับ ก็จะได้2ต่อนาทีนะถ้ามีบ้านมินิก็จะได้5ต่อนาทีนะฮะ บ้านแบบนี้ก็ จะเหมือน ถังเขียวนะแบตเขียว Re Energy เหมือนสมัยก่อนเลยนะ5ต่อนาทีนะ โอเค เพราะฉะนั้น นะครับหมายความว่า นะฮะ ตัวที่เอาดูตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้ stamina 5 1นะครับมีพลังงาน50แสดงว่าถ้า พลังงานหมด มันจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ฮะ100นาทีหรือว่า1ชั่วโมง40นาทีเพราะว่ามันไม่มี skill นะครับ Re Energy นะฮะ มันก็ต้องการ ใช้เวลา100นาทีถึงจะชาร์จเต็มนั่นเอง นะ เพราะฉะนั้นนะครับ ตัวที่เร็วที่สุดที่จะชาร์จเต็มเร็วกว่าเพื่อนก็คือตัว stamina 1แล้วก็มีตัวนี้นะครับมี skill ที่เป็น recharge นะ ตัวนี้ 50 มี skill recharge ก็เพิ่มอีก 0.5 นะก็คือ นะเวลาฟื้น พลัง1พลังต่อ 1 นาที นั่นก็แสดงว่านะฮะ ตัวที่เร็วที่สุดนะ ก็จะใช้เวลาในการพัก 50 นาที เพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนๆ ตั้งค่าหรือว่าจะปลุกมาทุกๆกี่นาทีดีก็ดูนี้ครับว่า เร็วสุดก็ไม่เกิน 50 นาทีนะฮะ แต่ถ้าใคร ปลุกมาเร็วกว่านั้นก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ นะต่างกันเล็กน้อยนะฮะ เดี๋ยวมันจะเสียหายตรงไหนเดี๋ยวจะบอกนะครับ โอเค นะ เพราะฉะนั้นอย่างของผมเนี่ยนะครับตัว super rare นะที่มี skill ถังเขียวเนี่ยนะครับนะ มันเลยวางระเบิดทำงานได้พอๆกับ เกือบเท่า legend ที่ไม่มีถังเลยนะครับนะจากการ simulation นะ ใครจะดูว่าวันหนึ่งจะทำได้เท่าไหร่ก็ไปดูคลิปที่ผ่านมานะครับ จะมีการ simulate จัดทีมอยู่นะฮะ ทีนี้ ต่อไปฮะมาดูซิครับว่า ตอนไหนบ้าง ที่เราจะเสียพลังงานไปเปล่าๆเลยนะครับ อันที่หนึ่ง นะครับ ก็คือสมมุติว่าเรากดตัวนี้ไปทำงานนะ ฮะกดไปทำงาน นะครับ มันก็จะวางระเบิดได้ตามจำนวนพลังงานที่เหลืออยู่นะครับเนี่ยผมกด back กลับมา เป็นไงฮะระเบิดมันยังไม่ทันระเบิดอย่างเงี้ย นะตอนนี้ก็ทำให้เราเสียพลังงาน หรือว่าเสียระเบิดไปฟรีๆแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าใคร ส่งฮีโร่มาวางระเบิดบ่อย บ่อยๆก็แสดงว่าเดี๋ยวมันก็ต้อง back กลับมาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็มีโอกาสที่จะสูญเสียไป อันที่2นะครับ อันที่2ที่จะพบก็คือว่านะเดี๋ยวผมทำให้ดูเลย สมมุติ นะตัวนี้ก็ได้นะฮะ super rare ผมนะ วางระเบิดได้17ลูกนะครับเดี๋ยวเราลองมานับกันนะ17ลูกนะ มันก็จะวางครับ1ลูกแล้วนะ ฮะ2ลูก ทีนี้ตอนมันหลับนะครับ5ลูกแล้วนะฮะตอนมันหลับเนี่ย ถ้าก่อนมันหลับมันจะวางใช่ไหมครับแล้วมันก็หลับเลยไอ้ลูกระเบิดที่ยังไม่ระเบิดเนี่ยพอมันหลับไปแล้วลูกระเบิดที่มันยังไม่ระเบิดนะระเบิดตามหลังมาเนี่ยระเบิดตัวนั้นจะไม่มีผลนะครับหรือว่าระเบิดด้านนะกล่องจะไม่ยุบนะครับ อันนี้ก็เป็นการสูญเสียพลังงาน แบบที่2นะ ฮะเดี๋ยวมันวางครบ มันจะหลับแป๊บๆนึงจะหลับมันก็จะหลับแล้วนะฮะตัวนี้ พอมันหลับแล้วระเบิดที่มันยังไม่ระเบิดเนี่ยก็ระเบิดนั้นจะด้านนะครับมันก็จะพลังกล่องไอตัวกล่องจะไม่ลดนะทีนี้ยังลดอยู่นะครับนะยังไม่หลับ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฮะไอ้สามพอมันหลับปุ๊บไอ้2-3ลูกที่เพิ่งระเบิดตะกี้เนี่ย มันก็จะไม่มีผลเลยนะครับเพราะมันตัวมันหลับแล้วมันก็เช็คว่าฮีโร่หลับแล้วนะไอ้ระเบิดที่มันระเบิดตามหลังตรงนี้ มันก็จะไม่มีผลเพราะฉะนั้น ถ้าเพื่อนๆส่งมันออกมาบ่อย มันก็จะหลับบ่อย มันก็จะมีระเบิดชุดหนึ่งที่ ไม่มีผลนะวางไปแล้วก็จริงแต่ว่าหลับแล้วไม่มีผลนั่นเองเพราะฉะนั้นก็ อย่าปลุกมันบ่อยมากเกินไปนะครับอันนี้อันที่2นะ ถ้าปลุกมันบ่อยมาก มันก็จะมีการสูญเสียตรงนี้ครับ นะ อันอื่นก็นะฮะก็ไม่ค่อยมีนะฮะก็น่าจะประมาณตรงนี้นะครับที่มีการเสียนะฮะ อีกอันหนึ่งก็คือว่านะครับ ถ้าเกิด เพื่อนๆนะครับตอนนี้อย่างเช่นตอนนี้นะฮะส่งฮีโร่ตัวนี้ของผมมีฮีโร่ตัวนี้นะ มันวางระเบิดอยู่นะครับแล้วถ้าผมปิดโปรแกรมไปหรือว่าออกเกมไปนะฮะ สถานะของมันนะครับก็ยังจะเป็นทำงานอยู่นะฮะมันก็จะไม่ได้พักนั่นเองเพราะฉะนั้น ก่อนที่เราจะปิดเกมหรืออะไรนะครับหรือถ้าเรารู้ว่าเซิร์ฟเวอร์จะปิดนะเซิร์ฟจะปิดนะเพื่อนๆก็ต้องมาสั่งให้มันพักทุกตัวนะครับเพื่อมันจะได้พลังงานฟื้นคืนมานะ มันต้องสั่งให้มันพักแบบนี้นะครับ แล้วเราออกโปรแกรมนะพลังงานมันถึงจะฟื้นคืนมาได้นะครับ อันถัดไปถ้าเพื่อนๆมี ฮีโร่เกิน15ตัว นะครับ ตัวที่ไม่ active มันก็จะไม่ฟื้นพลังงานนะฮะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็จัดทีมที่ดีที่สุด15ตัวมาทำงานดีกว่านะมาใช้งานนะ ถ้าตัวไหน deactivate อย่างเช่นตัวนี้นะครับสมมุติผมว่า deactivate มันไม่ active เนี่ยเป็นแดงๆนี้นะ ตัวนี้พลังงานก็จะไม่ฟื้นนะครับไม่ฟื้นนะ มันต้อง active มันถึงจะฟื้นพลังงานนั่นเอง โอเค นะทีนี้ พอเราทราบเรื่องการสูญเสียแล้วก็มาดูว่าเทคนิคของผมนะทำยังไงจะใช้พลังงานคุ้มนะฮะ ตอนเริ่มด่านใหม่ๆนะถ้าเพื่อนๆมี ฮีโร่ดีๆที่มี skill อย่างเช่นตัว regen ของผมนะมี skill อย่างเช่นระเบิดทะลุอย่างนี้เป็นต้น นะครับระเบิดทะลุเนี่ย นะเราก็จะส่งพวกนี้นะครับเอามาช่วยทำไมฮะ เอามาช่วยเคลียร์ map นะครับมันจะเริ่มวางตั้งแต่กล่องที่มีราคาสูงสุดนะที่มันวางระเบิดติดๆได้นะวางติดๆนะ ระเบิดทะลุก็จะช่วยเคลียร์พื้นที่รอบๆนะครับ นั่นเองพอมันวางไปสักพักหนึ่งเนี่ย มันเริ่มทะลุไปไม่โดนอะไรแล้วเพราะเคลียร์ไปหมดแล้วนะครับผมก็จะ กดหยุดมันนะเอาเก็บมันไว้เอาไปใช้ทีหลังนะครับเก็บเจ้าตัว regen เนี่ยนะครับให้มันพักไปใช้ทีหลังแล้วก็จะใช้ตัวรองลงมาครับอย่างเช่นตัว super rare หรือตัว rare ที่ผมมีอยู่นะฮะ นะพลังระเบิดของมันก็เยอะนะมันก็จะมาช่วยเป็นไงฮะ ช่วยระเบิดกล่องเพชรกล่องทองนะครับนะพลังของมันก็จะยุบลงไปนะถ้าเหลือครึ่งหนึ่งนะ มันก็จะเปลี่ยนไปสนใจอย่างอื่นบ้างแล้วนะครับพอถึงครึ่งหนึ่งมันก็จะไปสนใจไป เป็นกล่องเหล็กบ้างละนะฮะนะซึ่งตรงนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะเอาตัว regen ของเรามาใช้ไหม หรือเราก็จะให้พวก rare super rare วางไปนะครับ นะแล้วก็ตัว common ที่เรามีอยู่เราก็เปิดให้มันทำงานไป ด้วยก็ได้นะ นะแล้วก็มีช่วงหนึ่งครับพอกล่องใกล้จะแตกใช่ไหมพอกล่องเหลือพลังงานน้อยมากๆเนี่ย มันก็จะ ไม่สนใจกล่องนั้นแหละอย่างเงี้ยพอใกล้ๆจะแตกมันก็จะไปทำอันอื่นก่อนนะมันกลัวจะกล่องจะแตกเร็วนะฮะมันก็จะไป วางอันอื่นก่อนนะซึ่งตรงนี้นะพอมันเปลี่ยนเป้าหมายแล้วผมก็จะเอา regen ออกมาแล้ว แต่อย่างที่บอกนะครับการเอาเข้าเข้าเข้าออกออกบ่อยๆเนี่ย มันก็เสียใช่ไหมครับเพราะว่าเราวางมันจะต้องวางไปแล้วแล้วเราก็กด back ไปอย่างเงี้ยครับไอ้ที่วางไปก็จะสูญเสียเพื่อนๆก็ต้องดูเอาแล้วกันนะครับว่าจะแบบไหนนะ ฮะแล้วแน่นอนครับเวลา กล่องเกือบหมดแล้วนะครับหรือว่าไม่มีอะไรที่มันระเบิดยากๆแล้วนะเราก็จะเก็บตัวดีๆไว้แล้วก็ส่งพวกอะไรฮะ ส่งพวก common ทั้งหลายนะ common ทั้งหลาย ออกมาทำงานซึ่ง ถ้าใครอยากจะประหยัดจริงๆนะครับ ก็อย่าส่งออกมามากนะครับ ให้ส่งมาสัก 2-3 ตัวก็พอเพราะว่า ไม่งั้นยังไงฮะอย่างเช่นตัวเดียวกันเนี่ยมันก็ชอบจะเดินนะครับหรือมันชอบจะเดินไปที่ที่เดียวกันนะ ถ้ามันอยู่ไกลกันก็แล้วไปถ้ามันอยู่ใกล้กันมันก็จะเดินไปที่เดียวกันนะ มันเสียพลังงานเฉพาะตอนวางระเบิดนะครับนะ ตัวไหนเดินช้า มันก็จะทำงานเสร็จช้าและมันก็จะได้พักน้อยกว่าคนอื่นเขานะตัวไหนเดินเร็วมันวางระเบิดครบเร็วมันก็ได้พักเร็วกว่าเพื่อนนะตัวเดินเร็ว ก็ดีนะฮะ stat ที่เดินเร็วนะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับถ้าเรามาหลายตัวอย่างเช่นเหลือน้อยๆแล้วอย่างเช่นเราเหลือบล็อกตรงนี้บล็อกเดียวนะครับมันก็จะมาวางรอบเลยตัวนี้วางตรงนี้ตรงนี้ทำให้ระเบิดก็สูญเปล่าใช่ไหมฮะ ถ้าเพื่อนๆต้องการรีดพลังงานทุกหมดทุกหยดเนี่ย ก็ลองดูนะครับว่าจะเอาออกมาใช้ทีละกี่ตัวถ้าแบบนี้ นะฮะมีกล่องหนักๆนี้ผมก็จะ ให้ตัวที่มี power เยอะๆนะครับ power สูงๆอย่างเช่นของผมตัวนี้ power 3 อย่างนี้นะฮะเนี่ยนะ สองตัวนี้นะเขียวแล้วด้วยนะ power 3 กับ power 2 นะครับ เอาหนักๆเนี่ย มาวางกล่องนะฮะวางกล่องทองซะนะ นี่นะครับ นะ ก็แต่ตัวฟ้า power 1 เองนะครับ อย่างนี้นะฮะไอตัวพวก power 1 เนี่ยเดี๋ยวเราให้มันไปเคลียร์บล็อกนะครับนะเราเก็บไว้เคลียร์บล็อกก็ได้แล้วแต่นะฮะประมาณแบบนี้นี่เองก็จะ ใช้พลังงานได้ คุ้มค่านะครับ แต่ว่าเราต้องเล่นเองนะ ฮะ แต่ว่าถ้าเราไม่ว่างคุมจอนะครับก็ auto click ช่วยได้นะครับก็ ทักมาได้นะครับใน description นะ แล้วตอนนี้ก็ผมก็จะ เปิดเป็นคนกลางนะครับ ซื้อ key แท้ของ Automatic Mouse and Keyboard นะ ให้พวกเรามาซื้อแชร์กันใช้ได้นะครับ นะก็ คิดกำไร นิดหน่อยกับค่าความเสี่ยงด้วยนะครับ โอเคครับ แล้วพบกันกับ CryptoOta สวัสดีครับ